สวัสดีครับผมไพบูลย์แสงเดือนแล้วก็น้องกระต่ายพรรณนิภาแล้วก็
นี่ค่ะ
พี่ทนายนะครับวันนี้เราจะออกมาแถลงการหรือจะมาขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับ วันนี้เราออกมาแถลงประเด็นที่เป็นประเด็นต่างๆที่มันส่งกระทบส่งผลกระทบต่อผมแล้วก็ตัวน้องกระต่ายเองกระทบทางด้านชื่อเสียง ทำให้พวกเราเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยซึ่งเราจะไม่กล่าวถึงว่าใครที่ที่กล่าวถึงพวกเราแต่เราจะออกมาพูดถึงสามประเด็นหลักๆเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องเมื่อสามปีก่อนมันจบไปแล้วเราจะไม่พูดถึง นะครับเราจะ ต่างฝ่ายต่างเริ่มต้นใหม่ผมแล้วก็แฟนเก่าของผมเราต่างมีครอบครัวใหม่กันหมดแล้วเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งตอนนี้ ผมก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับกับน้องกระต่ายดังที่เราแถลงข่าวไปรอบแรกๆนะครับว่าตอนนี้เรามีพยานรักหนึ่งคนนะครับตัวเล็กน้องเพลินเพลงพินนะครับ ซึ่งมันก็เกิดจากความรักของพวกเราเกิดจาก ความเข้าใจ ซึ่ง ของพวกเราสองคนเนี่ย ต่างที่จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ผมได้เริ่มต้นใหม่กับน้องกระต่าย ก็ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพวกเรานะครับ ก็ก็ต้อง ชี้ชี้แจงตรงนี้ว่าเราจะไม่พูดถึงประเด็นทั้งทั้งสามปีที่แล้วเมื่อเมื่อก่อนนะครับ อยากอยากมาเล่าถึง ส่วนที่เป็นประเด็นดราม่าเมื่อช่วง ที่ผ่านมาเรื่องของผมแล้วก็เรื่องของลูกชายก็คือน้องสายแนน น้องสายแนนอยู่กับผมตั้งแต่ ตั้งแต่ เมื่อสามปีตั้งแต่เกิดก็ก็ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนที่เราแยกทางกันเมื่อสามปีที่แล้วสายแนนก็อยู่กับผม ที่มีประเด็นดราม่าบอกว่ามีการกีดกันระหว่าง แม่กับลูกไม่ให้พบกันอันนี้ผมขอออกมาชี้แจงณตรงนี้นะครับว่าเราไม่เคยกีดกัน ไม่เคยห้าม แล้วก็ไม่เคยบอกว่าห้ามมาเจอลูก เรา ทุกๆครั้งนะครับตั้งแต่เราเราแยกทางกันอยู่และผมก็ให้สิทธิ์ของแม่ของเขาเขามีสิทธิ์ความเป็นแม่อยู่แล้วครับที่จะมาหาลูกตอนไหนมาเวลาไหนวันไหนเราก็ยินดีเราก็ยินดีไม่เคยปิดกั้นนะครับ และที่สำคัญต่อจากนี้ ก็สามารถมามาหาจะมารับไปอยู่ด้วยหรือจะมาพาไปกินไปเที่ยวซื้อเสื้อผ้าอันนี้ ผมแล้วก็ครอบครัวไม่ได้กีดกันไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่สายแนนอยู่กับผมทั้งทั้งสามปีที่เราแยกทางกันนะครับ ผมก็เลี้ยงดู เอาตรงๆผมผมรักมากครับผมเลี้ยงดูลูกผมด้วยความรักผมไม่เคยสอนในส่วนที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ เล่นเกมหรือเล่นเล่นโทรศัพท์มือถือผมผมจะเครียดแล้วก็ซีเรียสกับลูกๆตรงนี้ส่วนใหญ่จะให้เขียนหนังสือแล้วก็พาทำกิจกรรมพาร้องเพลงกับพี่ๆพาเล่นและที่สำคัญเลยผมก็พาเข้าโรงเรียนที่ที่ดีโรงเรียนระดับจังหวัดเลยแหละครับโรงเรียนประถมวัยที่เขาได้ได้เรียนพัฒนาการทางด้านภาษาแล้วก็ได้อยู่กับผมวันไหนที่ผมไม่ได้ไปทำงานต่างจังหวัดผมก็ไปรับไปส่งที่โรงเรียนก็มีนะครับเมื่อเมื่อเมื่อหลายๆครั้งที่ผมไม่ได้อยู่ด้วยผมไปทำงานอันนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็มีคุณย่า มี มีน้องมีลูกมีหลานแล้วก็มี พี่ที่เป็นแม่บ้านอยู่คอยไปรับไปส่งแล้วก็ดูแลน้องสายแนนเป็นอย่างดีครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเลี้ยงลูก ดีมากๆเลยแหละครับแม้แต่การตัดเล็บเท้า เล็บมือเนี่ยผมเป็นคนตัดให้แทบ ก็ผมตัดเองทั้งหมดแหละครับเพราะว่าที่อยู่ด้วยก็มีแต่คนแก่ก็มีคุณแม่แล้วก็คนอื่นอาจจะไม่ได้ใส่ใจเท่ากับผมผมเลี้ยงดูลูกดีมากไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับต่อจากนี้จะมาหาวันไหนเวลาไหนเราก็ยินดีแล้วก็ไม่ว่ากันครับผม อ่ะประเด็นต่อไปของน้องกระต่ายครับ
ค่ะ ส่วนประเด็นที่สองเด้อค่ะ กระต่าย กระต่ายจะขอออกมาปกป้องแฟนเพลงของกระต่ายทุกๆคน เรื่องการแสดงความคิดเห็นและก็การสนับสนุนให้กำลังใจพวกเรา เพราะว่าที่ผ่านมามีการให้ข้อมูลกับรายการรายการหนึ่งว่าเราทั้งสองคนให้ เอฟ ซี ของเราทั้งสองคน ไปคอมเมนต์ไปด่าในโพสต์ของเขา มื้อนี้กระต่ายขอชี้แจงตรงนี้เลยเด้อค่ะว่า แล้วก็ขอออกมาปกป้องพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนของกระต่าย ขอชี้แจงเลยนะคะว่าพี่ๆ เอฟ ซี ของกระต่ายทุกๆคนมีวุฒิภาวะด้านอารมณ์ จิตใจ และสติปัญญาที่ดี สามารถแยกแยะ พิจารณา วิจารณญาณในการแสดงความคิดเห็น พี่ๆ เอฟ ซี ของกระต่ายทุกๆคนที่ได้แสดงความคิดเห็นล้วนแล้วตั้งแต่ได้เห็นและก็รับรู้ในสิ่งที่เกิดเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นที่พี่ๆเขาได้มาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจพวกเรา กลับมีพวกเกรียนคีย์บอร์ดที่รับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียว มาด่าแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของพี่ๆ เอฟ ซี ของหนู ใช้ถ้อยคำที่รุนแรง มื้อนี้กระต่ายจึงขอออกมาปกป้องพี่ๆ เอฟ ซี ของกระต่ายทุกๆคน กระต่ายต้องขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจ คอย support กระต่ายพรรณนิภา
กลับไป กลับไป
ถ้าบ่มีพี่ๆ เอฟ ซีทุกๆคนคอยให้กำลังใจ
กลับไป
คอย support กระต่ายพรรณนิภา มื้อนี้กระต่ายพรรณนิภาก็สิบ่มีมื้อนี้ ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อค่ะ กระต่ายฮักพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคน ต่อจากนี้กระต่ายสิขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมรับฟัง กระต่ายสิขอมอบ ความสุขผ่านเสียงเพลงส่งต่อไปยังพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งนะครับ ไปกลับไปประเด็นแรกนะครับ ผมพอดีผมข้ามให้ให้ให้น้องกระต่ายพูดก่อนเมื่อกี้
ค่ะ
ก็ ประเด็นแรกผมจะพูดถึงการใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ใช้สิทธิ์ทางกฎหมาย เพื่อปกป้องชื่อเสียง แล้วก็ศักดิ์ศรีของเรานะครับ วันนี้ที่ที่เราออกมาเราไม่ใช่ว่าเราจะฟ้องจะฟ้องจะฟ้องอย่างเดียว แต่นี่คือสิทธิ์นี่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 คือข้อมูลที่เราจะใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องทางกฎหมายว่าบางครั้งการลุกล้ำการทำเกินขอบเขตหรือการวิจารณ์มันก็มากเกินไปทำให้เราเสียเสียชื่อเสียง แล้วก็ ศักดิ์ศรีของเราเนื่องจากที่ผ่านมานะครับมีผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ คอมเมนต์ในในโพสต์หรือ Facebook ต่างๆโดยเฉพาะ Facebook ส่วนตัวของเราเองมันเป็นพื้นที่ของเรานะครับมีการคอมเมนต์รุนแรงว่าพวกเรา ทั้งสองคนเนี่ยไปในทางที่เสียหายซึ่งทำให้ผู้อื่นนะครับ
ใช่
หรือแฟนเพลงเราเนี่ยเข้าใจผิด โดยเฉพาะแฟนเพลงที่เคยสนับสนุนส่งเสริมผลงานของเรามานะครับเข้าใจผิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับตอนนี้เราได้ดำเนินคดีโดยการยื่นฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยหากมีบุคคลใดๆอันนี้คือข้อข้อ เอกสาร บางส่วนที่ที่เรายื่นฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่หากมีบุคคลใดๆนับจากนี้นะครับถ้า มีการเข้ามาด่าหรือเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าด่าทออะไรต่างๆที่ทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นต่อเราแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซีของเราด้วยนะครับ
เอฟซี ของเราใช่ค่ะ
เราเรายืนยันนะตรงนี้เราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย คือ ผมเห็นบางทีผมก็ก็รู้สึกเสียใจที่พี่ๆเราที่เขาคอยสนับสนุนเป็นกำลังใจเราแล้ว เข้ามาให้กำลังใจเราแต่ก็โดนเกรียนคีย์บอร์ดอ่าเข้ามาด่าเขาอันนี้ถ้าจะด่ามาด่าผมได้ผมให้ด่าแต่ขอให้ด่าพอประมาณอย่าก้าวล้ำอย่าด่าถึงบุพการีอย่าด่าถึงบุคคลที่สามที่สี่เขาไม่รู้เรื่องเลยครับ
พวกเกรียนคีย์บอร์ดใช่
และเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นเรื่องของผมกับเขาแค่สองคนครับมันเป็นเรื่องภายในด้วยซ้ำไป เรา ไม่กินในที่ลับแล้วออกมาไขในที่แจ้งแน่นอนครับ โอเคครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับเราขอขอบคุณอันนี้ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเรามาขอบคุณหลายๆรอบแล้วล่ะครับขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี พี่ๆแฟนเพลงแล้วก็ที่สำคัญเราต้องออกมาขอโทษด้วยนะครับในในในเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น วันนี้เราไม่มีอะไรที่ที่จะมามอบให้พี่ๆนอกจากเสียงเพลงแล้วก็ผลงานที่เราจะทำ และเราก็ต้องขอโทษจากใจจริงด้วยที่ทำให้พี่ๆ เอฟ ซี ต้องได้รับผลกระทบจากส่วนนี้นะครับผมเห็นบางทีผมก็รู้สึกว่า ใจหายนะครับที่อยู่ดีๆคนที่เขาคอยรักคอยสนับสนุนเรา แล้วมาโดนคนอื่นที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดโดยไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรต่างๆแล้วมาคอมเมนต์ด่าเอาสนุกเอามันแบบนี้ผมว่ามันไม่โอเคครับ ผมขอบคุณพี่ๆนะครับเราเรามาช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานดีกว่าแล้วก็สนับสนุนในส่วนไหนที่พวกเราผิดพลาดไปหรือว่าพวกเราทำไม่ดีต่อสังคมอันนั้นเราก็ยอมรับความวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่ไปโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับมีหลายๆคนที่มาให้กำลังใจเราพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ทักแชทส่วนใหญ่จะเป็นทักแชทแล้วก็โทรโทรมาส่วนตัวนะครับทั้งผู้ใหญ่ในวงการ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งความห่วงใยมาให้เราอันนี้ เราซาบซึ้งแล้วก็ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงมีแต่ขอบคุณบ้างที่ ผมก็ร้องไห้นะครับว่า ทำไมเรามาอยู่ในจุดตรงนี้คนให้เป็นคนสาธารณะแต่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรากำลังเป็นคนสาธารณะจริงทั้งๆที่เราอาจจะอยากเป็นคนธรรมดา สี่ห้า ปีที่ผมทำงานเบื้องหลังผมแทบจะไม่อยากอยู่ข้างหน้าเลยนะครับแต่มาวันนี้พี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็ แฟนเพลงทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยอยากให้ผม เป็นบุคคลสาธารณะเป็นแบบอย่างนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะตอบแทนน้ำใจพี่ๆได้ก็คือสิ่งที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราก็จะช่วยเหลือในส่วนนั้นให้มากที่สุดเท่าที่แรงเรามีและที่สำคัญ เราจะสร้างสรรค์ผลงานเพื่อตอบแทน กำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี บอกตรงๆเลยว่าพี่ๆ เอฟ ซี ของพวกเรานี่เป็น เอฟ ซี ที่ ที่ที่ดีมากและส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็โทรวันหนึ่งผมรับสาย
ใช่ ใช่ค่ะ
วันวันนั้นเนี่ยคือตอนเกิดประเด็นดราม่าใหม่ๆพี่เขาโทรมาผมผมร้องไห้นะว่า เรายังมีคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนในผลงานของเรานะครับต้องขอบคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนและต่อจากนี้เราสัญญาว่าเราจะสร้างผลงาน ให้ดีแล้วก็สม่ำเสมอเพื่อตอบแทน พี่ๆแฟนเพลง ที่รักเราเราก็รักพี่ๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณค่ะ